Boring.
วันนี้อยู่ในเกม อยู่กับผมช่องไอซ์
I live in a box.
หรือว่าชาเย็น Channel นั่นเองนะครับ ในวันนี้จะมาเล่นเกม Quick the Buddy หรือว่า Buddy ก็ไม่แน่ใจนะครับ
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
ซึ่ง tutorial นะครับ เราก็ต้องเล่นกับตุ๊กตานะครับ นี่ คนปกติเขาเล่นแบบนี้ แต่ว่า
So?
ถ้าทำแบบนี้ ก็ใช่ครับ ผมจะมาตบกระตาตุ๊กตา gaming ครับ ได้เงิน200 บาท 200 สตางค์ ทีนี้ครับ บูดดี้ของเรานะครับ
Oh, gracious me.
ก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะครับ เราสามารถกดมาที่
I'm gonna check out some of the other apps, all right?
ใบสีแดงนี้ได้นะครับ เราสามารถซื้ออุปกรณ์มาเล่นกับบูดดี้ได้นะครับ ซึ่งจะมี
Way to go! I live in a box.
ปืนพก
And down.
headshot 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 headshot
Medic! Ow!
ดูสิครับ
Oh, pain, the pain!
ไม่มีเลือดเลยจังหวะนี้ บูดดี้ไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลย
Amazing our eyes are. All you have to do is stare at the white circle.
โฆษณา
Don't blink. Now I'm going to show you in full color by showing this false color image.
โฆษณา อีกแล้ว
Okay? Did you see that full color photo? This effect may be broken as long as you take your eyes away from the white spot.
รอ โฆษณาเสร็จก่อนนะ ครับ
ช็อปเริ่มต้นที่ 9 บาท ฟังไม่ผิด
ยังไม่จบอีก
ถูกคุ้มทุกวันในราคา 9 บาทเพียงเข้าแอป
Shopee TH
Shopee เลือกช็อปสินค้าราคาเริ่มต้นที่ 9 บาท
โฆษณาให้เลยคลิปนี้
รวมเด็ดสินค้าราคาพิเศษมากมาย
โฆษณา
ช็อปกันรัวๆ โหลดแอป Shopee เลย
กลับมาที่เดิมนะครับ ได้ทองทั้งหมด 5 อันถ้วน ซึ่งในเกมนี้ก็ยังมีอยู่3อย่างคือเราสามารถซื้ออาวุธมาเล่น
Hold the phone steady. I'm gonna snooze for a while.
บูดดี้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าของบูดดี้ แล้วก็ เอ็กซ์ตร้านี่คืออะไร เอ็กซ์ตร้า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้คือเปลี่ยนห้องนะครับ เปลี่ยนห้อง
Splendid. Mind if I catch a nap?
ห้อง ใหม่ โฆษณาอีกแล้ว อย่างน้อยข้ามได้ โอเค กลับมาเล่นที่ตัวเกมกันต่อนะครับ ห้องก็ยังมีอยู่หลายห้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cardboard
Boring.
Cardboard Box นะครับ คือห้องเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่ครับ ต่อไป Sewer Sewer คือท่อระบายน้ำเป็นของ VIP
I go watch the X-Files for a while.
ใครอยากเติมเติมได้ต่อไป Switch Room ห้องกดสวิตช์ครับ
I live in a box.
ซึ่งเป็นห้องที่ค่อนข้างเท่ในระดับหนึ่งต่อไป Padded Cell คุกคนคุกมันคือคุกของคนบ้านะครับ
Hold the phone steady.
ต่อ ไป
I'm gonna take a bit of a nap.
Scoreboard Box นะครับ เป็นบล็อกที่มีการขาดต่อไป
Boring.
Ferny Meadow นะครับ เป็นห้องที่สดใสนะ ครับ
I go watch the X-Files for a while.
ใครรักโลกสวยนะครับ ก็ซื้อห้องนี้ได้เลย เป็นห้องที่แพงที่สุดในเกม ต่อไปนะครับ Sweet Spot
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
เป็นโรงงานของวิลลี่วองกาเอ้ยไม่ใช่ เป็นโรงงานช็อกโกแลตนะครับ ต่อไป เกมอะไรอีกเนี่ย เกม IGG IGG เลย Lord Mobile Tower Defense Lord Mobile Tower Defense
Feel free to roam around my box.
ห้องสุดท้ายนะครับก็เป็น Pet Riot Hill เป็นห้องของกัปตันอเมริกานะครับ เป็นห้องของคับแคปอเมริกานะครับ มาดูอาวุธใหม่กันครับ อาวุธ มี machine gun ซะด้วย machine gun อันนี้พวกปืนพวกนี้จะมาในอนาคตนะครับ งั้นซื้อปืนนี้ก่อนเลยนะครับ ปืน
Ooh, I've been hit. Can't take this.
นี่แหละรัวแบบนี้ค่อยถูกใจหน่อย มันคือปืนอะไรไม่รู้ว่าปืนยังไม่รู้ครับ และโฆษณาอีกละโฆษณาทั้งคลิปไม่ได้นะโว้ย TikTok ปืน Uzi นะครับ ปืน Uzi ซึ่งยิงไปนัดหนึ่งนะครับ ก็จะได้จาก 65 บาทก็เป็น 73 ได้มาทั้งเงินที่ได้มาทั้งหมดก็ได้มาประมาณ ประมาณ 8 บาทนะครับ คุ้มกับราคาเป็นอย่างมาก
Ooh, I've been hit. Ow!
8 บาทจริงๆ ได้บล็อกมาอีกแล้วครับ แต่จะไม่ดูโฆษณานะครับ Fireball ตุ๊กตาก็ I want you die อีกแล้วนะครับ โอ้อาวุธฟรีเต็มไปหมดเลยครับ อาวุธฟรีก็จะมีอยู่แถวนี้ก็คือ ปืนแรกคือบีลีทาทานะครับ ปืนอาวุธที่2เมสนะครับ อาวุธที่3 M1 Garden นะครับ อาวุธที่3อาวุธที่4นะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ Color Ball สีของบอล
Put that back. Yeah, just put it back.
สิ่งที่ได้น่าจะใช้ดีที่สุดในหมดปัญหาละโอเคนะครับ วันนี้
Use something else.
ปืนที่น่าจะใช้ดีที่สุดในตอนนี้น่าจะเป็น UC นะครับ UC โฆษณาก็ยังจะมาอีก มารับของรางวัลประจำปีแล้วนะครับ ต่อไปไม่ดู ต่อไปเอาเป็นอะไรดีครับ เฮ้ยตำนาน
Money well spent. Oh yeah.
อันนี้นะครับ โซ่ สอนวิธีการเล่นคือเราสามารถใช้อาวุธวนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำการ
No.
โคตรแม่นครับ โคตรแม่น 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 นี่ไม่ใช่คลิปสำหรับเด็ก อย่างน้อยก็ไม่มีบอล
I'm out! I'm out! Oh, oh, oh!
อันนี้ฟาร์มดีมากเลยนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ ไม่เอาเลยว่าอาวุธต่อไปคือ
Oh yeah!
M1 Garden นะครับ เราสามารถขว้างระเบิด เราสามารถขว้างของได้ซึ่งการขว้างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนปืน เพราะว่าถ้าปืนเราจะสามารถเล็งได้แค่ตรง ยังไงดีครับ คือ เล็งได้แค่ตรงที่เรากด แล้วก็หมุนหมุนไป แต่ว่านี้คือ เราก็ทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าการโยนระเบิด โยนสิ่งของอะไรนี้มันจะย้อยนะครับ มันจะย้อย โยนแล้วจะย้อยครับหนึ่งลูก ไม่ตาย ลูกที่สอง ไม่ตาย ลูกที่สาม ไม่ตาย ลูกที่สี่ ตาย ไม่ตาย ลูกที่ห้า โดนแต่ก็ไม่ตาย ลูกที่หก ไม่ตาย และก็ไม่โดน epic จริง epic จริง สะใจจริง อีก40 40 อีก40วิเราก็จะ ได้ทองเลยนะครับ
I'm gonna be sick.
ต่อไป Color Ball นะ ครับ
Way to go! Time out!
ปาเฉยๆ
Oh!
ปามาเติมห้องเฉยๆครับ
No.
อาวุธนี่เดี๋ยวว่า
Hey, don't get caught! Whoa!
อาวุธที่ใช้ดีที่สุดในตอนนี้คือ
Big noise!
M1 Garden ครับ M1 Garden สแปมรัวๆครับอย่าหยุด อย่าหยุด
No!
สปอนระเบิดหนึ่งชุดไม่ได้
Stop!
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Three! Rock those slots!
อันนี้คือการ spin Bundy Lucky Spot Play and Give New Enemy ไม่ได้ครับ ต่อไป อันที่สองเปียโน เปียโน ไม่ได้ อันที่สามครับ ป้องกันกระสุน ป้องกันกระสุน ป้องกันกระสุนได้นะครับ ดิเคนเชลนะครับ ได้เงินมา ป้องกันกระสุน ต่อไปนะครับ ขับรถถัง ขับรถถัง โดนไดโนเสาร์กินไม่ได้นะครับ อันสุดท้ายละ ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนัก
Ooh-wee!
เงินได้กี่บาทกันนี่ 30 บาท
Ouch! Karma.
เปิดโฆษณากันนะครับ ต่อไปเอาเป็นอันนี้นะครับแรดแรนะครับ